ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
สำนักอินสร้างเป็นสำนักที่ทำหน้าที่บ่มเพาะเหล่าบุรุษที่ผ่านการคัดเลือกให้พร้อมเป็นข้าราชการที่ดี สำหรับ cute boy เบอร์หนึ่งของสำนักก็ต้องนี่เลยพระเอกของเรื่อง เฟิงเฉิงจุน สุภาพบุรุษหน้าตาหล่อเหลา บุคลิกเข้มขรึมจริงจัง เป็นลูกชายขุนนางตระกูลสูงศักดิ์แต่ขณะเดียวกันก็เป็นพวกหัวก้าวหน้า เป็นฝ่ายบุญที่ฉลาดล้ำเน้นใช้สติปัญญาแก้ปัญหาต่างๆ เฟิงเฉิงจินอยากจะเป็นข้าราชการน้ำดี นำความเท่าเทียมสู่สังคม ส่วนเรื่องหัวใจก็ยังโสดสนิทค่ะ ไม่สนหญิงใด ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเลย แต่เหมือนจะโดนโชคชะตากลั่นแกล้ง ส่งน้องนางเอกหยวนปินมาท้าทายอุดมการณ์ หยวนปินนั้นเป็นสาวน้อยที่จำเป็นต้องปลอมตัวเป็นชายเพื่อความสะดวกในการหางานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ย้อนไปตอนสอบเข้าสำนัก หยวนปินรับงานโกงการสอบ โดยเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้เข้าสอบ เพื่อแอบบอกคำตอบ แต่โกะดันไปกระซิบคำตอบให้เฉิงจิ้นฟังด้วยความเข้าใจผิด พอหนุ่มเถนตรงก็เลยลุกขึ้นมาแฉขบวนการโกงการสอบ แล้วก็ให้จัดสอบใหม่ ด้วยความเจ็บใจ หยวนปินก็เลยเขียนกรด่าเฉิงจิ้นทิ้งไว้ที่ชายเสื้อเปรียบเปรยว่าเฉิงจิ้นนั้นเป็นพวกอยู่บนหอคอยงาช้าง แทนที่เฉิงจิ้นจะโกรธนะคะ กลับประทับใจในความฉลาดของนางซะงั้น ถึงขั้นวางแผนให้นางมาเข้าสอบด้วยตนเอง และกลายมาเป็นศิษย์ร่วมสำนักในชื่อเหวินปิน เท่านั้นยังไม่พอ ทำไปทำมายังกลายมาเป็นรูมเมทกันอีก เฉิงจิ้นนั้นเอ็นดูหยวนปินมาก ถึงขั้นลากไปสาบานเป็นพี่น้องกัน ตอนนั้นเนี่ยน้องนางเอกของเรานะคะ ก็แอบมีใจคิดไกลกับเฉิงจิ้นไปมากกว่าเพื่อนแล้ว แต่ก็ยังต้องมาสาบานเป็นพี่น้องอีก นางจึงแอบขัดใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็นั่นแหละ ตามสไตล์พระเอกแนวนี้ เฉิงจิ้นก็จะต้องบื้อไปอีกนาน จะต้องมานั่งทนทรมานว่าทำไมนะ ฉันถึงมาแอบใจเต้นหวั่นไหวให้กับผู้ชาย <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ตลกน่ารักค่ะ เรื่องแนวเนี้ยกี่เรื่องกี่เรื่องยายก็ชอบดู ที่ชอบมากอีกตอนก็คือตอนที่พระเอกรู้ความจริงนั่นแหละค่ะ คิวบอยคนต่อมา ศิษย์พี่เหลยเจ๋อซิ่น เป็นเด็กหลังห้องตัวแสบ เกเรร้ายกาจชอบโดดเรียนเป็นประจำ หน้าตาหล่อแบบร้ายๆนะคะ ลุคเนี่ยเหมือนหลุดมาจากหนังสือการ์ตูนเลย เป็นสายบู๊ที่เก่งมากๆ วรยุทธ์ล้ำเลิศ เป็นลูกชายคนรองของตระกูลเหลย ข้าราชการชั้นสูง รักและมีพี่ชายเป็นไอดอล เมื่อพี่ชายต้องมาตายจากไปอย่างไม่เป็นธรรม ก็ทำให้เขากลายเป็นพวกต่อต้านสังคม เข้ามาเรียนที่สำนักอินสร้างได้ก็เพราะว่าเส้นใหญ่ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของพี่ชายค่ะ ครั้งหนึ่งได้เหวินปินช่วยเหลือ ทำให้เขารอดพ้นจากการถูกจับกุมไปได้ จึงรู้สึกถูกชะตากับเหวินปินมาก และเขาเนี่ยก็ดันเป็นเจ้าของห้องที่เหวินปินกับเฉิงจิ้นย้ายเข้ามาอยู่ด้วย จึงต้องกลายเป็นอีกหนึ่งรูมเมทของนางเอกค่ะ ที่กระบื้อพอๆกับพระเอกเลย ไม่เคยเอะใจเลยว่านางเอกเนี่ยเป็นผู้หญิง มีช่วงหนึ่งนะคะที่ตลกมากเลย ก็คือตอนที่นางเอกอยากถูกไล่ออกจากสำนัก จึงไปทำตัวสนิทสนมเป็นคู่หูคู่ป่วนกับเจ๋อซิ่น ทำเอายายหลงรักศิษย์พี่ไปเต็มๆเลย ที่หามากๆอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ศิษย์พี่เปิดศึกแย่งชิงเหวินปินกับเฉิงจิ้น แบบไม่มีใครยอมใคร ต่างคนต่างก็อยากได้เหวินปินไปเป็นน้องคนสนิท เหมือนเด็กน้อยเอาแต่ใจทั้งคู่ ยายเนี่ยไม่รู้ว่าจะสงสารหรืออิจฉานางเอกดีเลย มีหนุ่มหล่อมาแย่งกันขนาดเนี้ย แต่แย่งกันเพราะอยากได้ไปเป็นน้องชายเนี่ยดิ ก็จากกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ เฟซบุ๊ก ก็มีไปตามกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย